สวัสดีค่ะ วันนี้แจ๊สอยากจะเชิญทุกๆท่านนะคะ มาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตของคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ พวกเขาเผชิญกับอุปสรรคอะไรบ้าง พวกเขาปรับตัวกับความแตกต่างทางวัฒนธรรม อาหาร ภาษา และวิธีคิดยังไง หลายคนอาจคิดว่าการแต่งงานกับชาวต่างชาติ จะนำมาซึ่งชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวย และสะดวกสบาย แต่ในความเป็นจริง ทุกคนล้วนมีชีวิตที่แตกต่าง และน่าสนใจในแบบของตัวเอง เราจะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับตัวต่อวิถีชีวิตใหม่ๆ การเปิดรับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และการก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มาพร้อมกับชีวิตในต่างแดน รายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวของคนไทยที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรค ความยากลำบาก เพื่อสร้างชีวิตที่ดียิ่งขึ้น และเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศ มาฟังเรื่องราวของพวกเขา และหาคำตอบกับความเชื่อที่ว่า ชีวิตในต่างแดนนั้นสุขสบายจริงหรือไม่ ติดตามชมในคลิปถัดไป แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ